ดินมาเป่าให้มาเป่าให้ ไหวไหมลูกไหวไหมลูก โอ้โห อ่ะมาเป่าให้ไหมมาเป่าให้ โอ้ยเทเลยรีบเทเลยดินโอ้ยพี่ว่าพอแล้วแหละดินพอแล้วดิน โอ้ย โอ้ย ขึ้นหน้าตัวเอง สนุกมาก มีอีกไหม โอ้ยเข้าปากเข้าปาก โอ้โหดินต้องเช็ดปากนิดนึงนะดินคะ เป่าอะไรคะนั่นน่ะ
ให้มันมาเป่า
โอ้ทิชชู่เข้าปาก หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้